ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่เข้ามาชมไอ้ช่องภูไทรถไถทำกินครับ มื้อนี้ผมก็สิมา รีวิวอันรถ ไถนะครับเนาะ อันนี้เป็นรถ MU49 ครับเพิ่นออกมาใหม่ๆเลยครับนี่ เพิ่นจะออกมายังบ่ถึงเดือนซ้ำครับนี่ แต่ว่าทำงานป่าเข้าไป เป็น100 ชั่วโมงแล้วนะครับนี่เพราะว่างานเพิ่นหลาย มาไถนาแห้งครับนี่เตรียมว่านเขา เฟื่องนานาด้วยครับนี่ เฟื่องนานานี่บ่ทันได้ บ่ได้จูดได้เผาแล้วครับนี่ไถกบเฟื่องไว้เลยนี่ ไถกบตัวเฟื่องไว้ก็รู้สึกว่าไถง่ายอยู่ครับนี่ โอ้ผ่านง่ายครับ ผ่านนาผ่านนักดีครับผ่าน24บ่ครับ ผ่าน6 24โอ้ใบมีด ใบผ่านโอเคครับโค้งผ่านยาวดี นี่ครับ เอาเบิ้งการทำงานได้ครับเด้อ แต่ว่าย้อนแสงเนี่ยจังหน่อยนะครับเด้อ ย้อนแสงเนี่ยจังหน่อย เอาครับให้เบิ้งบรรยากาศครับนี่ เพิ่นออกมาใหม่ๆครับนี่ พักก็ได้100 กว่าชั่วโมงครับนี่ โอ้ไถเข้าดีครับนี่ MU49 ครับ ครับ เอาผ่านหลังนี่โค้งใหญ่ยาวครับนี่ โค้งมันยาวครับ ระหว่างใบหน้า ผานหน้าผานหลังเนาะ ความยาวของใบผานนี่มันเฉพาะใบนะครับนะใบหน้าฮอดใบหลัง วัดเอาคมมันนะครับ 1.60 เมตรครับตัวนี้นะโอ้โห กินกบห้อยล้อเลยครับนี่ ได้การอยู่ครับเนี่ยเพิ่นจัดผ่านมาให้ลงโตเลย นะครับ พักดู ไทย ถือว่าใช้ได้แล้วครับซ้ำนี้ก็ได้ มันรถน้อยธรรมดากับไทยบ่จะเข้าดอกยามนี้ครับ อันนี้มันมี drive control นำเนาะครับเนาะ มันก็เลยนิ่งดีไว้รุ่นนี้ นี่ครับเฟื่องหนาๆเลยได้ครับนี่ เอาเดี๋ยวสิ พาย่างเบิ้งครับสักรอบนึง เบิ้งการทำงานไปเรื่อยๆครับ โอ้สำหรับผู้ที่สิอยากเล่นรถครับ เดี๋ยวนี้นะมันเป็นหน้าแห้งเนาะครับเนาะมันเอ็ดหน้าแห้งหลายกว่าเอ็ดหน้าต่มครับ แต่ว่าคันมีทุนแน่กะ เป็นแต่เล่นรถใหญ่พุ่นแล้วครับผมว่า ในฐานะที่ผมก็เคยใช้รถเนาะ หน้าตมคนก็เริ่มใช้งานน้อยแล้วครับ เพราะว่าเขาเฮ็ดนาหว่านส่วนหลายเนาะ เฮ็ดนาแห้งเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไถ โอ้ บ่มีเป๋เลยครับนี่ ล้อหน้าไถนี่บ่มีเป๋เลยนะครับนี่ นิ่งเลย ผ่านกันกินเบิดล้อเลยครับนี่ ผ่านหลังนี่ครับ สำหรับผู้ที่อยากเล่นก็ โอ้ แนะนำจะให้เล่นรถใหญ่พุ้นล่ะครับ ไถนาแห้งกับเขาครับนี่ นาตมก็บ่ค่อยได้ลงดอกครับช่วงนี้นี่ โอ้ย ควันแน่นะครับ แล้วบ่ชัดเจนปานใดเด้อ เอาครับนี่ ไปเบิ่งเลยครับ ตรงห้อยพอดีเลยครับนี่ ผ่านหน้าก็พอดีกบร่องเลย คักอยู่ครับ ครับ โอ้ มือบังกล้องเนาะครับเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ ไม่ ลืมเอาขามานำครับ ขาตั้งกล้องบ่ได้เอามานำ โอ้ย ฝุ่นขนาดครับ แต่ว่าไถเข้าดีเด้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ประมาณ 10 กว่าเซนนี่ได้การเลยล่ะครับ ทำนี้ก็ได้ นี่ ที่ไถก็ได้ แต่รู้สึกว่าโอเคอยู่ครับ <coughs> นี่แหละครับ แต่ก็มีเจ้านี้นะเพิ่นมาไถก่อนนะ เดือนนี้ก็เดือนมีนาแล้วเนาะครับเนาะ วันที่ 11 แล้วครับ 11 มีนาละ อีกสักหน่อยนี่ก็เริ่มเป็นหน้าหว่านกันแล้วครับ เมษานี่ก็ บางคนก็เอาต้นมีนา ปลายมีนานี่แหละครับ โอ้ ย่างบ่ทันละครับ มันเร็วโพด เอาเบิ่งครับนี่ ไถนิ่งดีขนาดครับ ของใหม่เนาะครับเนาะ สักกะ 100 ชั่วโมงหนึ่ง อันนั้นผู้สาวกับสาวซิงๆ แหละครับนี่ บ่มีแนวติแล้วครับ ยังใหม่ปานนี้ ได้การครับ เสียงนิ่มๆเลยครับนี่ การเล่นรถนี่คันมาเอ็ดหน้าแห้งหน้านี่จะบ่ห้ารถใหญ่ดอกครับ ผมเอา ไถกับไถได้ใจกว่ากันไถกับเขา รถน้อยไถบ่จะเข้าเด้อครับ คันยามนี่คันยามน้ำมันตมนะแม่นอยู่ครับรถหยังกับเข้าเบิดนะครับ แต่ว่าคันมาเล่นกันสิเล่นเป็นอาชีพอีหลีกัน บ่สู้รถใหญ่ครับแต่ว่าคัน ราคามันก็ล้านกว่าพุ่นเนาะครับนะ อันนี้ก็สอบถามเพิ่นก็ว่าเท่าไหร่ ดาวต่ำเนาะ ดาว 70,000 บ่ ครับ ดาว 70,000 นี่แหละครับเพิ่นว่าโอ้ยเบ็ดเสร็จตกเข้าไป มันเป็นงวด ระยะยาวเนาะครับเนาะ ตกเข้าไป1.3 ล้านกว่าพุ่นเลยครับนี่1.4 ล้านเนาะบ่แม่น1.3 ล้าน 1.4 ล้าน เด้อครับเพื่อสิได้รถนี่เด้อ ไปสิว่า ชาวนาทุกข์ยากกับบ่แม่นได้ครับยากก็ได้บืนใส่ครับ เพราะว่า ราคาต้นทุนมันสูงครับรถ บ่มีรถถึกเนาะรถไม้นี่มันแพงครับนี่ แต่ว่าเพื่อสิเป็นของเฮากับบ่บืน ตายพุ่นละครับ ก็รถก็ลายพร้อมครับเดี๋ยวนี้นะ ฝีมือดีก็อยู่ได้ล่ะครับฝีมือบ่ดีก็ อันพี่น้องหลายก็อยู่ได้คือเก่าครับ เอ็ดให้พี่ให้น้องไป แต่กันเอามารับจ้างโดยตรงนี่ก็โอ้บ่จะรอดนะครับ แต่ว่าของผมก็มารับจ้างโดยตรงหรอวะผมก็ได้ เป็นนี้ตื้มอีเซลซะล่ะครับมันเล่าให้ฟังครับนี่ โอ้ย้อนแสงเลยนะครับเด้อขอโทษขออภัยเด้อ มันแดดครับมันแดดมันท้ายออมเนาะ มันอยู่มุมใดมุมนึงบ่ได้ครับนี่ เอาครับอันระวัง MU 49 กับ L5018 นี่ก็ ราคากับบ่แตกต่างกันหลายครับแต่ว่าเนื้องานนี่มันก็อันนึงลงนาได้เนาะอันนี้ก็ลงนาได้ครับแต่ว่า งานหนักมันก็สู้กว่าอยู่ แต่ว่าก็ ต้นทุนก็สูงกว่านะครับแต่ว่าเอ็ดงานกับ โอเคอยู่นะครับไปงานดันงานอย่างกันดันได้ดีกว่าอยู่ เลี้ยวก็รู้สึกว่าเลี้ยวง่ายอยู่ครับนี่ถ้ามาเทียบใส่เพลาตังนี่ เลี้ยวง่ายกว่าเพลาตรงครับเพลาตรงมันวงเลี้ยวมันกว้างเนาะครับเนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็ มันเป็นเพลาตั้งมันก็เลยเลี้ยวแคบได้ครับ รถใหญ่อยู่แต่ว่ามันเลี้ยวมันก็เลี้ยวง่ายกว่ากันเนาะ ของผมนี่มันเป็น 3.50 ของนิวนี่ก็ โอ้ เลี้ยวยากเลยครับ ซ้ำนี้ถอยเข้าเทื่อเดียวบ่ได้เด้ของผมนี่ ยกสองเทื่อสามเทื่อพุ้นละนี่ อันนี้ก็คล่องตัวอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นรถสี่สูบเนาะครับเนาะ พวกนิว พวกจอห์นเดียร์ครับ ยังเป็นสามสูบอยู่ครับ แต่ว่าแรงบิดก็ต่างกันอยู่ดอกว่า แต่ว่าก็เอาเบิ่งเอาครับนี่ แล้วแต่มัก มักค่ายใดก็เอาค่ายนั้นนะครับ อันนี้ก็บังคับกันบ่ได้เนาะครับเนาะ ค่ายสีส้มก็ดีไปคือกัน แล้วแต่ผู้มักครับ อันนี้ก็ได้ บางคนก็จำเป็นบ่มักก็จำเป็นได้เอาก็มีได้ครับ เพราะว่าค่ายอื่นมันเงื่อนไขหลายก็ออกบ่ได้เลย เอาครับ ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องภูไทรถไถทำกินครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ